ซื้ออาไข่รู้ป่ะผมนึกถึงอะไร
เช่น
โอเค สุ่มอีก โอ้โห
Purchasing.
เล่นจริงให้กูสุ่มได้อย่างนี้ โดนหูยทีเดียวตายเลย โดนโห3ดาวเราโกงกว่าเยอะเลย วันนี้เราอยู่กับ MCGG หรือ Magic Chess Go Go ตัวเกมเป็นแนวกลยุทธ์ที่มีรูปแบบการเล่นคล้ายๆหมากรุก โดยจะเล่นพร้อมกัน 8 คน นอกจากจะใช้สมองวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ และยังต้องอาศัยโชคในการสุ่มฮีโร่ด้วยนะสำหรับใครที่เคยเล่น MLBB หรือ Mobile Legends Bang Bang ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเหล่าฮีโร่ในเกมนี้กันนะครับ เพราะตัว MCGG ได้แรงบันดาลใจจาก Mobile Legends Bang Bang แต่เกมนี้เราจะได้ควบคุมฮีโร่หลายๆตัวแทนนะ ในแต่ละรอบจะมีผู้เล่นเดี่ยวทั้งหมด 8 คน ผู้เล่นจะได้ควบคุม commander เพื่อที่จะมาคัดเลือกและอัปเกรดฮีโร่สร้าง synergy กระจายอุปกรณ์ จัดวางตำแหน่งฮีโร่ให้เป็นไปตามแผนและเอาชนะคู่แข่งอีก 7 คนที่เหลือ commander แต่ละคนมี skill พิเศษเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน เราสามารถเลือก skill ที่เหมาะกับสไตล์การเล่น และยังสามารถปลดล็อก combo commander ได้อีกด้วย แต่ละช่วงในแมตช์เราจะมีโอกาสเลือก Go Go Card ซึ่งแต่ละใบจะมีเอฟเฟกต์ต่างกัน ถ้าคุณดวงดีจะเจอเอฟเฟกต์ที่ใช่ ก็อาจจะทำให้คุณสามารถปิดเกมได้สวยๆ หรือพลิกเกมจากอยู่อันดับท้ายๆมาชนะได้เลย มาเดี๋ยวมาลอง trailer โหมดฝึกสอนกันหน่อยดีกันฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะไม่ใช่มือใหม่ในเกม Chess Battle แบบนี้หรอกนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ถึงแม้ผมจะเน้นดวงมากกว่าความสามารถนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> จริงเลยผู้ชนะการต่อสู้ครั้งนี้แล้ว และสร้าง damage ไปยังคู่แข่ง ก็คือเวลาชนะเราก็จะสร้าง damage กับเขาเหมือนออโต้เชดอะไรพวกนี้ตามปกติใช่ไหมการเปิดใช้งานขุมพลังจะช่วยเพิ่มพลังการต่อสู้ให้ฮีโร่ได้นะ ขุมพลังคืออะไรวะไหนดูซิ
Open the shop. Akai belongs to the Dragon Altar.
อ๋อขุมพลังหมาย ถึงพรรคพวกอะไรอย่างงี้ปะอาไคเป็นฮีโร่เทวคามังกรไหนมันเป็นยังไง ซื้ออาไครู้ป่ะผมนึกถึงอะไร
เช่น แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า จากลิขิตที่เจ้าฝัน
อะไร
ลากเขาไปยังแนวหน้าวันนี้เขาเป็นตัวแทงนะฮะ ไปเลยโป คุณเปิดใช้งานขุมพลังเทวคามังกรได้แล้วมันคืออะไรอ่ะผมดู
Dragon Altar heroes to activate their synergy.
วางฮีโร่เทวคามังกร2ตัวเพื่อเปิดใช้งานขุมพลังสุ่มของเขา
Assemble all six to unlock powerful combat buffs.
วางในกระดานทั้งหมดของตัวผู้ปลดล็อก buff อันทรงพลัง ก็ คือถ้ามี 2
This round is a creep round.
โอ้ย ขออ่านเลยดิ เดี๋ยวสู้ก่อนฮะ ตีเลยเขาใช้แบบตกปลาตีอ่ะ ตีเลย
Select one equipment.
เลือกอุปกรณ์หนึ่งอย่างเกมนี้เลือกได้ด้วยเหรอฮะโอ้แต่เขาอยากให้เลือกอันแรกเหรอไล่ skill ไว 25% พลังโจมตีเวท น่าจะต้องให้แนวหลังนะ หาง โอเค
Your hero is much stronger now.
นี่แข็งแกร่งขึ้นมากแล้วแล้วผมอยากอ่านน่ะนี่เทวะมังกร เฮ้ย ผมขออ่านแป๊บนึงดิ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
Is the Launch stage.
นี่คือรอบกล่อง Go Go
We'll select
ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับเรื่องทุกคนจากซ้ายไปขวาตามลำดับ
Turn to select.
อ๋อ คืออันนี้ผมชนะใช่ไหมผมก็เลยได้เลือกทีหลัง คนนี้เขาแพ้เขาเลือดน้อยกว่าใช่ไหมอันนี้ตามคอนเซปต์เพื่อให้คนที่แพ้เขาได้แก้เกมก่อนเลือกอุปกรณ์หนึ่งอย่าง รับมือดูดเลือดคือไงฮะ อันนี้คือตัดเลือดปะอันนี้ก็ได้มาลองดู late game น่าจะมีประโยชน์ปะ เป็นอมตะแป๊บหนึ่งนี่น่าจะพลิกเกมได้เลย เกมแนวนี้อุ้ยอันนี้น่าจะอัพได้ปะมี2ตัวซื้อเล ยเมื่อคุณมีฮีโร่ตัวเดียวกัน3ตัวพวกเขาจะรวมกันอัตโนมัติเพื่อเพิ่มเลเวลดาวใช
When you have Get stronger with star.
่ ไม่ฉากกลายเป็น3ดาวเลยสิอ้าวก็2ดาวแล้วนี่ อ๋อต้องทำให้เป็น3ดาว โดยการแบบสุ่ม
Purchase Chang'e.
นี่ ได้
Reset the shop again.
สุ่มไปเรื่อยๆโอ้โห โอเค สุ่มอีกโอ้โห เล่นจริงให้กูสุ่มได้อย่างนี้ เยี่ยมเลย คุณทำให้ฉางเอ๋อเป็น3ดาวได้แล้วทีมของคุณน่าจะเก่งขึ้นมากเลยอ่ะ เอ้ยฝากเขา3ดาว2ตัว โดนหูยทีเดียวตายเลย โดนโห3ดาวเราโกงกว่าเยอะเลย
Time to select a
ได้เวลาเลือกการ์ด Go Go แล้วล่ะมันมี passive อะไรพวกนี้นะคุณสามารถเลือกการ์ด Go Go ที่สุ่มมาให้ได้อาพิโร่1ดาวแบบสุ่ม3ตัว อันนี้ไม่น่าใช่สายผมละสายแบบ สายเลเวล1ผมไม่น่าเหมาะ อันนี้คือฮีโร่ทุกคนจะมีดูดเลือด 10% หรือฮีโร่ที่มีดูดเลือดอยู่แล้วจะดูดเลือดได้แรงขึ้น 10% อ่ะ น่าจะต้องไปศึกษากันหน่อย หรือไม่ก็ต้องลองดูเลย อ้าวแม่งบังคับให้ผมเลือกอันนี้ มา ลองดูก็ได้ ความจุที่คุณมีอยู่ในตอนนี้จะแสดงอยู่ตรงนี้อ๋อ 2/3 แล้วคนนี้เป็นใครน่ารักจัง
Use gold.
ได้ทองเพิ่มความจุของฮีโร่ดูสิ อัพเวลเลย
You can deploy more heroes into the battle area. You've activated
คุณเปิดใช้งานขุมพลังเทวะคามังกรได้แล้ว มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลย เลือกอ๋อสามารถขายฮีโร่ที่ไม่ต้องการได้ แต่ไม่รู้ว่าไหนเป็นใครอะแต่ว่าดึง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  วันนี้ผมต้องรีบอ่านแล้ววะ damage พิเศษ 8% ป้องกันไฮบริด blah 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 อัปเกรดเฉยๆโอเค อ้าว หันมาอีกทีตัว3ดาวก็กวาดหมดตี้แล้วไง อ้าว ตายเลยเหรอ
Can escape my sight.
วู้ฮู้ ดูเล่นง่ายดีนะ ภาพก็น่ารักด้วย ดูดิ ให้สนใจก็ลองเล่นดูนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนะฮะ ใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วก็น่าจะทำความเข้าใจแล้วก็น่าจะได้เปรียบชาวบ้านเขาเป็นพิเศษเลยอะผมว่ามันไม่แหลกด้วยนะ เมื่อกี้เท่าที่ผมลองอะน่าจะเล่นได้กันทุกคน ลองดูกันนะฮะ ตัวเกมทั้งหมดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็รับโค้ดนี้ไปแลกของรางวัลกล่องสุ่มกันได้เลยนะครับ โค้ดจำกัดการแลก100 ครั้งใครช้าอดนะเว้ย วิธีใส่โค้ดแลกรางวัลก็ง่ายๆตามนี้นะครับ แค่กดไปที่โปรไฟล์ตั้งค่าแลกของรางวัล จากนั้นก็กรอกโค้ด Nom Sod กดตกลงแล้วไปเช็ครางวัลที่เมลในเกมได้เลย ใครชอบก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ description นะครับมาเล่น MCGG Epic Grand Launch กันเยอะๆด้วยล่ะ